ถ้ามาอยุธยาต้องมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ ผมคนอยุธยานะครับ แต่ว่าไม่เคยมากินร้านนี้เลยทุกคนเชื่อไหมครับ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนะครับ ถ้าร้านไหนอร่อยเราก็จะกินอยู่ไม่กี่ร้านหรอกครับ ร้านสองร้านในใจเรานะฮะ แต่ร้านนี้ผมต้อง memory ไว้เลยนะครับ ว่าถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยแบบพรีเมียมนะครับต้องมาที่นี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเสือร้องไห้ ฟังชื่อร้านเหมือนขายลาบน้ำตกอาหารอีสานนะครับ เสือร้องไห้ พอเห็นร้านก็นึกถึงคาเฟ่ แต่จริงๆแล้วเขาขายก๋วยเตี๋ยวเรือครับ และเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ขายในห้องแอร์ มีเนื้อแบบพรีเมียมที่เขาเอามาทำก๋วยเตี๋ยวเรือ โดยเฉพาะใช้เนื้อส่วนเสือร้องไห้นะครับที่ขายดีมากๆ แล้วก็จะมีเมนูจานเด็ดสุด create อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ ร้านนี้อยู่ถนนหลังเส้นโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาที่มีโรตีขายเยอะๆนั่นแหละครับผม ขับเลยมาหน่อยเดียวก็จะเห็นป้ายเสือร้องไห้ทางซ้ายมือนะครับ ร้านสีขาวๆเดินเข้าไปเลยครับ บรรยากาศเหมือนมาคาเฟ่เลย ก็ใช่ครับ เมื่อก่อนเขาเคยเป็นคาเฟ่มาก่อน ร้านสไตล์มินิมอลนะครับ เข้ามาด้านในก็จะโล่งๆ ไม่แออัด เมนูมีเยอะมากครับ เครื่องดื่มก็จะมีพวกกาแฟโอเลี้ยงเก๊กฮวยชาดำลำไย เมนูของกินเล่น เมนูข้าวต่างๆนะครับ และแน่นอนต้องมีเมนูก๋วยเตี๋ยวครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเมนูเลยนะครับ เริ่มจากเมนูกินเล่นกันก่อน นี่คือเกี๊ยวกรอบทรงเครื่องราคา ห้าสิบ บาท มี ห้า ตัวนะครับ เขาให้กินคู่กับซอสผัดไทยครับ และข้างในเขามีไส้หมูสับด้วย พอเอามาจิ้มกินกับซอสผัดไทยของเขาเนี่ยเหมือนกินผัดไทยเกี๊ยวกรอบเลยนะครับ ต่อมาขออนุญาตพาเข้าครัวนะครับ มาดูเขาทำลิ้นจี่ แต่ไม่ใช่ลิ้นจี่ผลไม้นะครับ เป็นลิ้นวัวจี่นั่นเองนะครับ เป็นเมนู signature ของเขา ลิ้นวัวเนี่ยเขาจะเอาไปซูวีจนมันนุ่มก่อน แล้วก็เอามาจี่ในกระทะอีกรอบเพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็ใส่จานแล้วก็โรยต้นหอมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูลิ้นจี่ง่ายๆเลย ใครที่เคยกินลิ้นวัวเนี่ยก็รู้กันดีว่า texture ของมันก็จะมีความพิเศษ ถ้าทำไม่ถูกวิธีก็อาจจะเหนียวได้นะครับ แต่ว่าจานนี้เขาหั่นมาแบบเต๋าเลย เรียกได้ว่าวัดใจกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีความเหนียวเลยนะครับ มันนุ่มหนึบแล้วก็มีรสชาติอยู่ในนั้นแล้ว ยิ่งเอามา burn กระทะด้วยไฟแรงนิดหน่อยเนี่ยนะครับ จานนี้บอกเลยว่า perfect ครับ ไม่ต้องจิ้มเลย จานนี้ราคา เก้าสิบห้า บาทนะครับ ต่อมาผมเล็งจานนี้ไว้เลยครับ ข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวเรือ ไม่มีใครเคยทำแล้วก็ไม่เคยกินนะครับ ที่นี่ก็จะมีทั้งเนื้อและหมู หมูราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเป็นเนื้อก็ หนึ่งร้อยหกสิบ นี่เขากำลังทำให้ดูนะครับ เป็นเนื้อเสือร้องไห้ผสมมาในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เอาไปเคี่ยวจนมันได้เป็นซอสเข้มข้นแบบนี้นะครับ เอาข้าวเทลงไปผัดให้เข้ากัน โอ้โห ไอเดียดีมากแล้วก็น่ากินมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่งคู่กับไข่ดอง ที่นี่เขาจะใช้ไข่แดงเกรดพรีเมียมทานดิบได้ ดองมากับน้ำปลากวนสูตรพิเศษของร้านนะครับ แล้วก็จะมีพริกดองน้ำส้มด้วย ใครที่เคยกินเกาเหลาแล้วก็ใส่ข้าวลงไปเนี่ยรสชาติจะประมาณนั้นเลย แต่อันนี้คือมันเข้มข้นทุกเมล็ดข้าวถูกเคลือบด้วยน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวเรือ ความหอมของเครื่องเทศ กินกับไข่ดองนี่มันเข้ากันจริงๆนะครับ เนื้อเสือร้องไห้ติดมันนิดๆ อันนี้อร่อยจริงครับ กินไปกินมาก็พาให้นึกถึงข้าวกันจิ้นของทางภาคเหนือแบบนั้นเลย หรือใครอยากกินแบบข้าวกะเพราง่ายๆ ที่นี่เขาก็มีมีทั้งเนื้อและหมูนะครับ เป็นข้าวราดกระเพราเนื้อเซอร์ลอยสายพันธุ์ไทยวากิวครับ จานนี้ราคา หนึ่ง ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และที่ร้านเขาจะมีเนื้อพิเศษแต่ละช่วงที่เขาหมุนเวียนมาทำเมนูต่างๆ อย่างผัดกะเพราเนื้อนี่ครับนี่ก็มาเป็นชิ้นลูกเต๋าเหมือนกันเลย คือเขาเน้นชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็รสชาติจัดจ้านเข้มข้นดี มาที่เมนูก๋วยเตี๋ยวกันบ้างนะครับนี่คือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเสือร้องไห้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ผมสั่งเพิ่มท็อปปิ้งเนื้อน่องกรอบราคา หกสิบ บาท ที่นี่เขาก็มีท็อปปิ้งให้ด้วยนะจะเพิ่มอะไรก็สั่งได้เลยนะครับรวมชามนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับก๋วยเตี๋ยวที่นี่ไม่ได้ใส่ผงชูรสแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเลือดที่เขาใช้ทำน้ำตกเขาจะเคี่ยวสุกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนี่นะครับอยู่ที่พริกน้ำมันนี่แหละครับซึ่งทุกร้านเนี่ยเขาก็จะมีพริกสูตรของตัวเองเป็นทีเด็ดเป็นไม้ตายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนะครับปกติเขาจะมาเป็นชามเล็กๆแต่ที่นี่มาทีเดียวอิ่มเลยนะครับทั้งเส้นทั้งเนื้อเนี่ยครับให้มาเต็มชามเลยเนื้อเสือร้องไห้จุดเด่นของมันก็คือจะติดมันหน่อยๆแต่ที่นี่เขาไม่เหนียวเลยนะครับส่วนเนื้อน่องกรอบก็จะเป็นส่วนเนื้อที่ติดเอ็นนิดๆเคี้ยวกรึบๆและใครที่เป็นสายเนื้อวากิวต้องลองนี่ครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกวากิวเขาจะใช้เนื้อไทยวากิวพรีเมียมนะครับซึ่งจะมีความหอมมีเนื้อนุ่มมันแทรกเล็กน้อยสไลด์เป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยโปะลงไปนะครับสองแผ่นเลยแล้วก็ราดน้ำซุปข้นๆลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจานนี้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนื้อวากิวแบบนี้เนี่ยเราจะคุ้นเคยเวลาเราไปกินพรีเมียมชาบูนะครับแต่พอมันมาอยู่ในก๋วยเตี๋ยวมันดีเลยละครับมันนุ่มมากแล้วก็ไม่เหนียวในขณะที่ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรสชาติแบบดั้งเดิมเอาไว้คือมันไม่ได้จัดจ้านมากแต่ว่ามันมีความกลมกล่อมและพอมันเป็นเนื้อแบบนี้เนี่ยมันก็เลยดูพิเศษขึ้นมานะครับปิดท้ายกันด้วยเมนูหม้อไฟสุดอลังการครับนี่คือหม้อไฟหมูรวมราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเพิ่มท็อปปิ้งหมูสามชั้นชาบูอีกหกสิบบาทราคาและปริมาณเป็นไปตามนี้แน่นอนนะครับไม่ใช่ว่ามารีวิวแล้วเขาให้เยอะแบบนี้นะฮะในนี้ก็จะมีทั้งหมูสดมีลูกชิ้นมีหมูตุ๋นหมูตุ๋นน่ากินมากนี่ครับชิ้นใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำเลยอันนี้เหมาะสำหรับ sharing กันนะครับไปกันสองคนสั่งหม้อนี้แล้วก็สั่งข้าวถ้วยละสิบห้าบาทสั่งเส้นลวกอีกสิบห้าบาทนะครับแยกมาก็รับรองว่าอร่อยฟินสุดคุ้มครับมาพิสูจน์ความอร่อยกันได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเสือร้องไห้ร้านนี้มีดีมากกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับรายละเอียดและพิกัดเดี๋ยวแปะไว้ให้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ